สปอนเซอร์จ๋าสปอนเซอร์ขอสปอนเซอร์หน่อยครับ สวัสดีครับผมชาครับและตอนนี้เราอยู่ในคลิป SCP กับคุณต้า TR นะครับ เหตุผลที่คุณต้าไม่ได้ลงคลิปก็เพราะว่าคอมเขาเสียนะครับ
มาดูคลิปผมแล้วก็กดไลค์เอาเป็นว่า
กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับคุณต้านะครับ ผมเป็นเพื่อนคุณต้านะครับ สามารถมาดูคลิปนี้แทนได้นะครับ เพราะว่าคุณต้าเขาจะไม่ลงคลิปประมาณ 2-3 วันเนาะปะละกดติดตามไปด้วยนะครับ พูดน้อยหน่อยนะเนื่องจากเจ็บคอนะ
โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณชาชาแลชาดาดำดำดำ
โอ้โหดอมดอมดอมครับผมชามาจาก shanakung นะครับ ช่องชานะคุง
ใครที่ยังไม่ดูช่องเขาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะอย่าเพิ่งไปดูช่องเขาดูช่องผมก่อนนะสำหรับวันนี้เราจะทำอะไรเอ่ยนะ
วันนี้เราจะมาสร้างบ้านแบบฟิวชั่นเนี่ย
ใจฟิวชั่นระหว่างต้ากับชาผสมกันกันอะไร
ช้า
ชา
<laughs> เออกลายเป็นช้า
ว่าเราจะออกจากช้าๆหน่อยนะเราจะทำบ้านนี้เสร็จพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เช้า
โอ้โห กว่าจะได้ดูนะ
ก่อนจะได้ดูคนดูเขาคงไปดูช่องคุณแล้วล่ะ มาสร้างบ้านในกติกาในที่นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเราก็จะเอาสิ่งของในห้างนะครับห้างอีเกียเรามาสร้างเป็นบ้านของเราสองคนนะครับอะไรก็ได้นะมาฟิวชั่นกันนะครับให้มันเกิดเป็นบ้านขยะใช่ไหมคุณชา
ใช่ใช่ ใช่ บ้านขยะ
นะครับ ก่อนที่จะเลือกคลิปนี้ก็อย่าลืมไปดูช่องเขากันด้วยกดติดตามช่องเขาแล้วก็อย่าลืมดูช่องผมด้วยนะครับโอเคไปรับชมกันไป let's go
ใช่ ใช่กดไลค์คลิปนี้ด้วยครับ Let's go
มาเริ่มมาเลย
มาเดี๋ยวผมจะสร้างกำแพงก่อนดีกว่านะ
แล้วแต่คนเลยผมจะสร้างห้องแคสเกมก่อนเลยอะ
ได้ครับ
สมัยก่อนเนี่ยผมไอ้นี่นะคือผมแบบไม่มีบ้านแล้วเว้ยไม่มีแบบไอ้นี่บ้านแบบกันพวกน้ำฝนตกเข้าพวกเนี้ยผมไม่มีบ้านผมเนี่ยคอมพิวเตอร์ล้วนเลยเว้ยใครเดินผ่านมาเห็นผม
เหรอครับ ใช่เหรอ
บ้านผมไม่มีอะไรเลยเว้ยบ้านผมมีแค่นั้นแหละเว้ยมีแค่โต๊ะคอมกับเก้าอี้เว้ยนอกนั้นก็วิวบรรยากาศเว้ยแค่นั้นแหละจริงๆนะใช่
เจโด เวลาฝนตกทีนี่ก็ซ่อมหลายรอบนะครับ
ใช่ใช่ซ่อมหลายรอบเลยก็คือต้องเสียค่าใช้จ่ายนะ
เนี่ยผมสร้างเป็นห้องเลยอ้าวคุณจะสร้างเป็นห้องตรงนั้น
ฮะเขาห้องแคสเกมของคุณอยู่ตรงมุมไหมของผมอยู่ตรงมุมนะมุมห้องเลย
ได้ได้
มุมห้องเลยเว้ย
งั้นเดี๋ยวผมสร้างบ้านต่อมา
เฮ้ยห้องเราจะขาดทีวีไม่ได้แล้วเว้ยทีวีเล่น Xbox ไหม Xbox
อีกบล็อก <laughs> ทำไมอีกบล็อกมันใหญ่จังวะ
เล่นนะ ต้องใหญ่ๆนี่แหละคนเขาชอบ
นี่
เฮ้ยเล่น Xbox กี่จอดิ
ไอ้บล็อกสามจอไปเลย
สามจอกันเลยเดี๋ยวผมขอกลับค่าหาที่คุณชาก่อนได้ยัง
ได้ละได้ละ
โอเคนะท่านผู้ชมมาเรามาสร้างบ้านกันเถอะใช้เวลานานหน่อยนะครับเราก็จะสร้างไว้นี่เนี่ย
อือ ใช่ครับชิวๆไม่ต้องรีบ
ใช่ครับไม่ต้องรีบตอนอันนี้เตียงนอนของพวกเรานะ เฮ้ยคิดไงวะไอ้คุณชานอนนอกบ้านนอนนอกบ้าน
ฮะ เออว่ะ <laughs> เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว
ห้องแคสเกมห้องโลคิดอยู่ด้านในห้องส่วนห้องนอนอยู่นอกบ้าน
นี่ ใช่เดี๋ยวผมทำห้องรับแขกไว้ให้
<laughs> สุดยอดเลยนะเอากล่องพยาบาลนะกล่องพยาบาลโดนไม่ต้อง
ได้ครับได้ได้
เอามาทำไมเอาไว้เผื่อไอ้เนี่ยเหรอเล่นเกมตอนนิ้วล็อกเหรอเอามาพันนิ้วอ่ะ
ก็เอามา ใช่เอามารักษาแบบ
อ๋อ
<laughs> สมองเสื่อมเล่นเกมจนสมองเสื่อม
อ๋อใช้ไอ้กล่องพยาบาลรักษาสมองฟื้นแล้วสมองกำลังเป็นปกติใช่ปะ
ใช่ดีเหมือนใหม่
โจ้ยเหี้ยแม่งโอ้โหแบบเอาง่ายๆนะโรงพยาบาลไม่ต้องมีแล้วโรงพยาบาลอ่ะ
พึ่งแค่กล่องพยาบาลกล่องเดียว
จริง ใช่
เอ้ยเดี๋ยวผมสร้างห้องเหมือนคุณเนี่ยผมก๊อปปี้เดี๋ยวอยากได้ห้องบ้างไหม
บ้านเรา ในห้องเหรอคุณก็ไปหาอะไรดีวัตถุอ่ะนี่บ่อยไปเลย
ตรงนี้
ดูดิไอ้โซฟาอยู่ตรงนี้เออ
โอ้เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยว
บ้านของเราแม่งโคตรเท่อะโอ้โหคือแบบในใช่เท่ในแบบไม่มีใครเท่ากับเราในจักรวาลแล้วอ่ะคิดดูอ่ะพวก
เฟี้ยว นี่
พวกดังๆนี่ต้องหลีกไปคิดดูอ่ะ
เรากลายเป็น channel สร้างบ้านแล้ว
เฮ้ยกล่อง เป็นไร เออสร้างบ้านแล้วไม่ต้องไปทำอะไรละเฮ้ยว่าแต่กล่องเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเพิ่มอีเตอร์เข้ามานะ
ใช่ครับทำไม
อืม
ข้างในจะมีของอยู่
มันจะมี มันจะมีนาฬิกาเบนเทน
อู้
เนี่ยกล่องเนี่ย
อู้ ถ้าเกิดใครอยากเห็นนาฬิกาเบนเทนจริงๆก็มาดูในช่องผมได้มีนาฬิกาเบนเทนให้ดู
เอาไป อ่าฮะใช่แล้วใช่มีนาฬิกาขายด้วยนะครับเขาไอ้นี่เขาไม่ได้จ่ายนะครับนาฬิกาที่เขาขายนี่เท่าไหร่ครับคุณชาลดราคาเท่าไหร่
ลดมาเหลือ5 บาท
5 บาทแล้วใครซื้อวะ
ใช่ครับ <laughs> ไม่มีใครซื้อ
ถ้าแกบอกว่าลด0 บาทลด 0.5% นี่โอ้โหคนซื้อเยอะนะ
เนี่ย
ดูดิเป็นไง
เดี๋ยวมีโต๊ะวางอาหาร ทำไมบ้านเราเฟี้ยวจังวะคุณ ฮะ
<laughs>
ทำไมบ้านเรามันเฟี้ยวจังวะ
เฮ้ยทำไมบ้านเป็นอย่างเนี้ยวะเนี่ยเอาอันนี้ลงมาก่อนดิเออดูดิ
เฟี้ยวอ่ะ
ไอ้เหี้ยบ้านเหมือนคนจรจัดเลยว่ะ
<laughs> ไอ้บ้านเราต้องมีต้นไม้หน่อยเปล่า
เฮ้ยเออแล้วธรรมชาติไงช่องผมมันสีเขียวใช่ไหมละธรรมชาติแต่ธรรมชาติของผมอ่ะผิดกฎหมายอะเว้ยผมแบบ
จริง เอ้ยทำไมบ้านเราไม่มีหลังคาเลยวะ <laughs> อ๋อเรามีหลังคาจากห้างไง
เออ เอออุ้ยคุณได้โคตรฉลาดเลยว่ะ
โอ้โห
genius genius ของจริงเลย
จริง ว่าแต่ทำไมห้างนี้หลังคามันสูงจังวะ
เออนั่นดิไม่ไงเขากันไอ้นี่ไงกันน้ำเข้าไง
อ๋อ
ถ้าเกิดเขาสร้างหลังคาเล็กไปอะเดี๋ยวมันจะแคบโอเคเราเอาใกล้เราเอาไอ้นี่ด้วยป้ายแจ้งเตือนว่าเราห้ามเข้าจนกว่าจะได้รับอนุญาตจาก ต้าทีอาร์แล้วก็ชาอะไรนะ ชาดาดำดำดำชาดา
ได้ ดำดำดำ
มาเรามาสร้างบ้านกันต่อมา
ติดป้ายไว้เลย
นี่นี่อันนี้ป้ายแจ้งเตือนว่าบ้านเราเป็นบ้านนี่อันนี้
ห้ามเข้า
ห้ามเข้าจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากใคร
จากชาชา
โอเค ว่าอะไรบ้าง
เอ้ยเราต้องมีปิกนิกดิคุณ
อะไรบ้าง เออไปหามา เฮ้ยนอกบ้าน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 
นี่แต่โต๊ะปิกนิกเราจะไม่ได้นั่งธรรมดาจะเป็นนั่งแล้วเอาอาหารวางที่พื้น
เออไปไปรถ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 
โอ้ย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 ร้อนร้อน
รถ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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันขยับเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยรู้แล้วมิติใหม่มิติใหม่กินอาหารไปขับรถไป <laughs> มิติใหม่
เออว่ะอะไรลองดู
เอางั้นเราเอารถไว้นอกบ้านโอเคป่ะแบบสมมติที่คนมาเก็บค่าเนี่ยค่าใช้จ่ายว่าเราไม่จ่ายค่าพื้นที่แล้วก็ขับซิ่ง
ได้ ได้แล้วก็ขับรถหนีแม่งเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วเราต้องติดไฟใช่ป่ะมาติดไฟก่อนเดี๋ยวมันมืดตอนกลางคืนอ่ะ
ใช่ เอ้ยเดี๋ยวผมไปเอารั้วมาเลยอ่ะผมบ้านเราต้องมีรั้วหน่อย
มา ใช่กันขโมย กันขโมยแล้วขโมยหน้าไหนจะมาขโมยบ้านเราวะดูบ้านเราดิ
ใช่ ก็บางทีอาจจะขโมยกันเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อขโมยกันเองเฮ้ยไอ้ขโมยกันเองมันต้องเป็นคนยังไงวะ
เอาติดรั้วไว้เลย
มัน ต้องเป็นคนยังไงวะว่าแต่บ้านเราไม่มีครัวเว้ยครัวทำอาหาร
เอาใช่เหรอ
เออตู้เย็นเลยตู้เย็นแล้วก็
จิบหายแล้วไม่มีอะไรกินเลย
ใช่เราต้องมีตู้เย็นก่อนเว้ย
ได้เดี๋ยวผมไปหามาให้
เอาไว้ใส่อาหาร ตอนนี้ผมหาเจอแล้วตู้เย็นอ่ะอือฮึ
นี่ผม
มีตู้เย็นมาแล้ว
ทำไมบ้านเรา มันดูเหมือนไม่ใช่บ้านเลยนะ
เกิด จะบอกว่าบ้านนะนึกว่าเป็นของที่ไม่ใช่แล้วเอามาทิ้ง
อ๋อนี่คุณดู คนตัดต่อของผมดู
เนี่ย <laughs>
คนตัดต่อของผมเว้ย
นี่ ผมได้บอก คนดูว่าอันนี้คือบ้านเนี่ยนึกว่าเอาของเก่ามาทิ้งเนี่ย
เอ้ยมันคือการเขาเรียกว่าไงการแบบ
เออ
<laughs> reuse เอาของต่างๆมารวมกันนี่เพราะ
ไม่ เขาเรียกว่าบ้าน
บ้านเรา
renovate บ้านใช่เออตัวนี้แสงไฟประดับด้วย
อ๋อ นี่ไงต้องมีไฟติดด้วยคุณ
เออเออใจ เลยเอออย่างนี้ดิ
เฟี้ยว
บ้าน renovate ขั้นสุดยอดคนขอซื้อต่อราคา500,000ไม่ขาย
ขาย5 บาท
เฮ้ย5 บาทยังคิดหนักเลยว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
เฮ้ยคนตัดต่อผมดูโกรธมากเลยครับผมต้องหาหน้าจอคอมให้เขาละ
เฮ้ย นี่หน้าจอคอมแบบหลากสีสันเนี่ยนี่อันนี้
เออว่ะเอ้ยอ๋อดีเออดี
เออในบ้านใครวะเนี่ย ใจเด็ดอ้าวใจเด็ดดูดิ
เฟี้ยวจังวะคนตัดต่อผมนี่ล้มไปเลยนะ
<laughs> โดนตัดต่อ นี่ตู้เย็นกลับหัวไม่ใครเคยทำ
อ่ะ คนตัดต่อมึงยืนนิ่งๆดิ
เออยืน
เออ
<laughs> แล้วตอนนั้นเขาตัดต่อลอยฟ้าวะเนี่ย
คนตัดต่อมึงอย่ายืนบนเก้าอี้ดิ
<laughs> เฮ้ยวางดีๆวางดีๆ
เออนี่เออตัดต่อต้องตัดต่อเฮ้ยคุณอยากได้คนตัดต่อไหมหรือว่าคุณจะตัดต่อเอง
ฮะ ไม่ผมตัดต่อเองเว้ย
อ๋อตัดต่อเองได้ใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ผมมาตัดต่อเอง
เฮ้ยคุณ
เฮ้ยเราไปหาอาหารกันเถอะหาอาหาร
อ๋ออาหารเนี่ย
ในที่นี้อาหารเราก็ต้องมีไมโครเวฟซึกมาเอาไว้เวฟพวกอาหารแช่แข็งเออตอนนี้อะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เอาไว้ห้องคุณนะ ไม่ดีกว่าไมโครเวฟไว้เตียงนอนดีกว่าสมมตินอนอยู่หิวหิวก็เวฟเลยอืม นี่โอเควางกันละ
จะไม่โดนคลื่นรังสีเวฟเผาหัวตายเหรอครับ
ไม่โดนหรอกคิดไปเองอ่ะคนเราชอบคิดไปเองจริงๆนะ
โอเค อันนี้ผมวางเตียงไว้เลยอ่ะนอนนอนได้เลย เฮ้ยทำไมบ้านเราเฟี้ยวจังวะสวยเนี่ยดูไปดูมาสวยเนี่ย
<laughs> โคตรเท่ดูดิเอ้ยเออสวยไว้ดูดิโอ้โหท่านผู้ชม คิดว่าเท่ก็คอมเมนต์บอกว่าไอ้พี่บอลเลยพี่เนี่ยอันพี่เนี่ยโคตรเท่ของขอซื้อต่อพี่ราคา5
เออ
ล้านนะ
5 บาทผมขาย5 บาท
5 บาท เฮ้ยถ้าเกิดคุณขาย
5 บาท 5 บาทคิดหนัก
แล้วใครเอาทีวีมาวางไว้ด้านบนด้วยเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิน5 บาทแล้วก็คุณต้องคิดกับผมอีกนะ5 บาทอะต้องแยกเอากับผมอีกนะคิดอีกนะ
เออว่ะไอ้เหี้ย
อย่าลืมอย่าลืมเราจะขายเขา10
งั้น
บาทแบ่งกันไอ้นี่ไงคนละ5 บาท
คนละห้าโอ้โห
เออใช่บ้านเราในโคตรหรูเลยว่ะมาเรามาสร้างบ้านให้กันเถอะนะอย่าพูดเยอะพูดเยอะเดี๋ยวคนดูเขากดปิดเพราะว่าเราปากเหม็นเกินเออปากเหม็นมันต้องมีขยะใช่ไหมปากเหม็นเกินมาขยะมาแล้ว
ได้ ได้ได้ เอ
เอ
เอา
อใช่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 อย่างเช่น
ไว้ เอาปากไปทิ้งอะไรเงี้ย
คนตัดต่อไม่ตัดต่อห่วยยันถังเออจัดเด้งทิ้งถังขยะไปเลย
เออว่ะเฟโย
เฮ้ยดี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  โคตรโคตรเท่อะ
ไหนดูดิมีอะไร
โคตรโอตคูอะ
ให้เอาอีกบ้าง
ขโมยอะไรแล้วไม่ได้ขโมยเขาเรียกว่ายืมวัตถุเอามาตั้งก่อนเออยืม
อ๋อยืม เข้าใจละ
ยืมเสร็จแล้วเจ้าหนี้ก็จะมาทวงคืน
เอา <laughs> อันนั้นไม่เรียกยืมอันนั้นขโมยอะ
เราขโมย ใช่ก็มันไม่ใช่ของเรา
เฮ้ยบ้านเราต้องมีโจโค้งนี่คุณ
ใช่มัน เออเอ้ยโจเอ้ย
เฮียดูนี่
เฮ้ยมันแพงคุณมันแพงเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรเรายืมมา
อ๋อมันเพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่ของเรา
ใช่ <laughs> มันไม่ใช่ของเราไงล่ะ
มันไม่ใช่ของเราเออ
เราไม่เสียหาย
นี่ เครื่องกดน้ำเอาไว้นอกบ้าน
ใช่เหรอ
ดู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 เครื่องกรอกน้ำเอาไว้นอกบ้านคุณไปดูดิคุณชา
อุ้ย
ดูโคตรเท่อะเป็นไง
กรอกน้ำได้ด้วยเหรอ
ใช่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 แล้วทำไมคุณชาคุณลอยได้
ดีดี อ้าวผมรอได้เหรอ
เออคุณบักเหรอเออใช่เถอะไปไปเกมมาก็เป็นอีกแนวหนึ่งเอ้ยไฟไม่แต่บ้านเรามืดเลยนะที่กลางคืนนี่บอกเลยว่ามีผี
ไฟ เออเอ้ยเออบ้านเรามืดจริงๆเนี่ยแบบโอ้โหผมลืมตาเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยมืดมากเลย
ใช่ ลืมตา
เนี่ยโอ้
ลืมตากับไม่ลืมตามาแตกต่างกันยัง
บ้านเรามืดจังเลย
แล้วไม่พอไฟมาลอยได้วะเนี่ย
คุณต้องเอาไปแปะ
ดีดี
อ่ะ
เออพยายามมาในคนขยะเลยวะ
ไอ้คุณจะว่างั้นดิมันคือผลงานชิปโปแดงเลยนะเว้ย
เออก็ได้ผลงานชิ้นโบแดง
ไม่อยู่มันต้องเอาอะไรที่มันเฟี้ยวกว่านี้ไปหาอะไรเฟี้ยวกันเถอะคุณ
โอเคได้เลยเฮ้ยเก้าอี้
มีอะไรเฟี้ยวไหมฮะ
ไอ้เก้าอี้เรากินเก้าอี้นอนดีกว่าเนี่ยเก้าอี้เอนได้เนี่ยดูดิ
เก้าอี้นอน
เนี่ยเอนได้เว้ยสะดวกเว้ย
เฮ้ย ดีดี
เออเก้าอี้สุขภาพไง เออเอาวันนี้แหละ
ผมอยากเอารถกลับบ้านมากเลยคุณเนี่ยรถเที่ยเนี่ย
เออคุณก็เอามาดิเอามาเวลาเราย้ายบ้านไงเราเช่นตรงนี้
มันเอา มันเอาไม่ได้
เฮ้ยเอาได้เดี๋ยวเราเกมอัปเดต
ได้เหรอ
ใช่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 
เอาอาจจะขับรถก็ได้นะ
ผมจะเอา ใช่ขับรถได้ไง นี่ผมจะเอาเตียงที่เอาไว้ปรับสุขภาพมาไว้ด้านนอกบ้านกับกรอกน้ำนะเครื่องกรอกน้ำ
ได้
ถ้าคนถึงกรอกน้ำต้องมีขวดน้ำวางเอาไว้
อุ้ยเอากล่องไปฝากแล้วกัน
ไหนอะตรงไหน
อยู่ที่บ้านคุณอยู่ที่บ้าน
เอาอยู่ที่บ้านเหรองั้นเดี๋ยวผมเอาโต้เออพอเราต้องมีการอาบน้ำใช่ปะอาบน้ำมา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 
เอ อเออว่ะ
มามามาคุณอาบน้ำว่าคุณชาคุณอาบน้ำไหมวันหนึ่งอะ
โหเรา ไม่อาบ
อ๋อไม่อาบ เหรอ
ไม่อาบ
อ๋อไม่อาบแล้วคุณอาบอีกทีวันไหน
อาบวันศุกร์อาบอีกทีวันศุกร์ของปีหน้าครับ
อ๋อ อ๋อโอเคนี่นะเราจะอ่างตั้งไว้ตรงนี้
อ๋อเฮ้ย
เราอาบไปใครเดินผ่านเฮ้ยตั้งแต่นี้เลยนอกบ้านได้บรรยากาศด้วย
ครบวันศุกร์แล้วเดี๋ยวผมอาบน้ำแล้วครบวันศุกร์แล้ว
เอออาบน้ำต้องใส่เอฟเฟกต์ก่อนเนี่ย โอเคไอ้คือเสียงของคุณชายแล้วโอเคเฮ้ยว่าแต่คุณชายอาบน้ำเสร็จเราต้องยึดเสื้อผ้าใส่ใช่ปะเออเดี๋ยวหาตู้เสื้อผ้ากันหาตู้เสื้อผ้ามามามา
ได้ใช่ เออว่ะเราไม่มีเสื้อผ้าใส่มานานแล้ว
ใช่เราใส่แต่ตัวเดิมใช่ปะเสื้อไม่ได้ซักเลย
ใช่
นี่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 เราได้ตู้เสื้อผ้าแล้วนี่อันนี้เอาไว้แขวนเสื้อแต่ว่าเราไม่มีเสื้อเว้ย
ฮะ
อืมเราต้องได้หาเสื้อใช่หาเสื้อ
เออแถวนี้มีเสื้อป่าวะ
เออเสื้อ ใครอยากซื้อเสื้อบ้างคุณชาเขาขายเสื้อครับ
อ๋อครับผมขายเสื้อครับ
เสื้อ
ไปดูได้ในช่องครับถ้าอยากซื้อ
เออใช่นี่โอ้โห
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยากเห็นเสื้อที่ผมทำให้กับ คุณต้านะครับสามารถมาดูได้ในคลิปช่องผมนะครับผมทำเสื้อให้กับคุณต้าไหนไหนอวดเสื้อหน่อยครับอวดเสื้อหน่อยไหนไหนไหน ไหนอวดเสื้อหน่อยครับดู
อ๋อ
อันนี้คือเสื้อที่คุณต้าเป็นคนออกแบบเองนะครับนะเห็นไหม
มันอวดไม่ได้
ถ้าเกิดอยากได้เสื้อตัวนี้คุกเข่าขอร้องคุณต้าให้ขายนะครับแต่เขาไม่ขายนะครับเขาขาย5
เออ
บาท เห็นไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวพวกเขาบอกให้ขายขาย5 บาทว่าแต่ต่างกันก็ไม่ขายวะ
มันสวยมากเลยนะถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นเสื้อตัวนี้นะครับถ้าเกิดดูในช่องคุณต้าจะไม่เห็นนะครับต้องมาดูในช่องผมนะครับเดี๋ยวผมไป ก็มาดูได้นะครับนะนี่จะเป็นเสื้อสวยๆอะไรอย่างนี้คุณต้าออกแบบเองเลยนะครับนะ
อืม พอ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 หยุดขายของพอพอพอว่าแต่พอเราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมอาบน้ำเสร็จนี่ไงซื้อเสื้อผ้าไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยอาบเสร็จเปลี่ยนชุดเลยเว้ยนะ
ได้ เออว่ะ
ผ้าเช็ดตัวไม่ต้องมีหรอกเราจะคือหาตามอย่างนั้นวะนั่นน่ะ
เอาไปนะ เราทำไม เสื้อผ้ามันไม่มีเสื้อผ้าเลยวะตู้เสื้อผ้าไม่มีเสื้อผ้าเลย
<laughs> เฮ้ยนี่โต๊ะสนุกนี่เล่นแบบไอ้นี่ไงอวกาศเล่นโต๊ะสนุกแบบอวกาศ
อ๋อเฮ้ยมันแทงคนตัดต่อผมปะเนี่ยคนตัดต่อผมขาขาดปะเนี่ย อ๋อคนตัดต่อผมไม่มีขาเนี่ยมาสัตว์เลย
เออ เออลืมไปคนตัดต่อเขาใช้ขาเทียมเนี่ยดูดิ
ทำไมบ้านเรามืดจังเลย
ปิดรายการเลยมั้ย ปิดรายการเลยปะ
เราต้องมีไฟเพิ่มไหม
เอามือต่อโอเคก็สว่างปิดรายการแล้วปะ เออ
โอเค
บ้านเราก็น่าจะเสร็จแล้วนะหลังคามีหลังคาบนห้างให้แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องฝนตก
อ่ะ ใช่ครับดูรอบๆเฮ้ยเรา
โอเค สำหรับคลิปนี้ฮะอะไรอีก
แบบแนะนำดีไหมว่าตรงไหนเป็นตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยไอเดียของเรา
อ๋อไอเดียงั้นต้องเราให้คนดูเขาจินตนาการเองว่าบ้านเราจะมาอยู่ตรงไหนเป็นยังไงบ้างนะ
ใช่ครับเอา
สำหรับคลิปนี้
โอเค
สำหรับคลิปนี้ ใครปิดให้ปิดคุณปิดนะหรือว่าผมปิด
โอเคนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด
อ่า
Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ช่องคุณต้านะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เดี๋ยวนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาดูช่องผมด้วยนะครับ โอเคปะละ
ใช่อย่าเลยไปดูช่องเขาด้วยละครับโอเคเอาละคุณชาบายบายหน่อยเร็วบาย
บ๊ายบาย
เออบายบายตากล้องนะสำหรับวันนี้ไปละ
ปะละ
ตาจะ
ไอ้เหี้ย